ภายใต้แนวคิด Man, Machine and Environment in Perfect Harmony มนุษย์ เครื่องจักรและสิ่งแวดล้อมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว Mitsubishi Electric ได้มุ่งมั่นนำเสนอ AC Servo ที่ปลอดภัย ใช้งานตั้งค่าได้ง่าย เพื่อความสามารถในการใช้งานร่วมกันที่ดีที่สุด ในทุกรูปแบบและทุกสภาพแวดล้อมการผลิต ตัวอย่างเช่นฟังก์ชัน GOT Drive จะสามารถใช้งานได้เมื่อเชื่อมโยง Servo เข้ากับผลิตภัณฑ์ GOT 2000 ของ Mitsubishi Electric ที่ได้กล่าวถึงในส่วนที่ 3 ของ Satellite Training Series ทำให้อุปกรณ์ GOT 2000 สามารถใช้คุณลักษณะเด่นบางประการของซอฟต์แวร์ MR Config 2 ได้ ช่วยให้สามารถทำการปรับและการตรวจสอบในสภาพแวดล้อมการปฏิบัติงานได้โดยไม่ต้องใช้ PC และยังช่วยให้ได้รับความยืดหยุ่นในการปรับการทำงานอย่างรวดเร็ว และแก้ไขปัญหาในสถานที่ปฏิบัติงานได้อย่างทันท่วงที ฟังก์ชันที่มีประโยชน์นี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเริ่มระบบ การปรับการทำงาน การบำรุงรักษาเชิงป้องกัน และงานบำรุงรักษาอื่น ๆ รวมถึงช่วยในการลดต้นทุนอีกด้วย Servo Amplifier Mill Servo J4 มีคุณลักษณะอื่น ๆ อีกมากมายที่ไม่ได้กล่าวถึงในการฝึกอบรมนี้ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณลักษณะของผลิตภัณฑ์ โปรดดูที่คู่มือผลิตภัณฑ์นะคะ แม้ว่าเนื้อหานี้อาจมีความซับซ้อนอยู่บ้าง แต่ดิฉันหวังว่าคุณจะได้รับความเพลิดเพลินในการฝึกอบรม AC Servo ครั้งนี้นะคะ ในการฝึกอบรมนี้คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับพื้นฐานของ AC Servo แนวคิดการทำงาน และรูปแบบของระบบ และคุณยังมีโอกาสได้ทำการกำหนดค่าและใช้งานระบบ Servo จริงอีกด้วย เรายังได้อธิบายถึงขั้นตอนการบำรุงรักษาพื้นฐานบางส่วน AC Servo ของ Mitsubishi Electric ช่วยให้สามารถทำการควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ ตามข้อกำหนดเฉพาะของสภาพแวดล้อมการผลิตที่หลากหลาย ดิฉันหวังว่าคุณจะเพิ่มพูนความรู้ของคุณเอง เพื่อให้คุณสามารถใช้งาน AC Servo ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ